สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ชาแนลนะคะพี่น้องวันนี้ก็เป็นคืนที่เท่าไหร่แล้วพี่เอกคืนที่
จ้า สอง
สองนะคะ เป็นคืนที่สองที่มานอน
ก็ยังสองเดือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ก็ยังสามปีนี่พี่น้อง เพิ่งเป็นคืนที่สองนะของ การนอนรักษาโควิดนะคะอยู่สามคนที่เก่าแหละพี่น้อง น้องตอนนี้ก็ประมาณจะเที่ยงแล้วนะคะ เมื่อนี้เป็นวันที่เจ็ดเป็นวันพี่เอก
วันที่เจ็ดค่ะ
วันนี้
วันเกิดค่ะ
ฮะ วันเออวันที่เจ็ดวันนี้วันเกิดพี่เอด้วยนะคะห้องกสิฉลองแบบมินิมินิน้ำกันสามคนฉลองวันเกิดในโรงพยาบาลนะคะ
วันที่เจ็ด
เพราะว่าวันเกิดพี่เอมื้อนี้นะคะ
สมนม
ส่วนเราตอนนี้ก็เที่ยงแล้วก็ได้อาหารเหมือนเดิมค่ะจากคุณหมอ ก็จะเป็นกะเพราแล้วก็หมูยอนะพี่น้องอันนี้
กินข้าวเพื่อที่จะกินยานะคะ
แม่กินข้าวกินยาพี่น้องคือตอนเช้ายาลดลงอยู่เนาะพี่เอเนาะ
โดนลูกค่ะ
ลดลงมือละเม็ดสองเม็ดจังสิแม่พี่น้อง
อ่าเม็ดด้วย
ของพี่เอลดลงกว่าเพื่อนอยู่ห้าเม็ดคนนู้นกับน้ำตาลก็ยังได้กินเจ็ดเม็ดอยู่นะคะเพราะอาจจะเป็นอ่าโรคเสมหะหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะเต้ามือน่ะพี่เอกินหลายกว่าหมู่เด้ มือยาเหมือนมือที่พี่เอว่ามีไอนะนะ จำได้บ่
เก้าเม็ดเด้
มือนั่นแหมมือที่เขาเอายามากินเพิ่มนั่นแหมที่พี่เอว่าพี่พี่เอไอเพิ่งหยังอ่ะ
อืม อืม ไม่เสมหะเหรอ
เออมือเม็ดหนึ่งสองเม็ดนี่แหละเรื่องกันประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่าของนุชก็มาอัปเดตอาการนะคะ ได้ทราบข่าวจากคุณหมอว่าเชื้อลงปอดนะคะแต่ว่า คุณหมอบอกว่าลงนิดนึงมาสั่นเพิ่นว่าเดี๋ยวจะให้ทำอ่าเดี๋ยวจะให้ทำกิจกรรมเพิ่มเพิ่นว่า ก็เลย เฮ็ดหยังกับคุณหมอตอนแรกก็กลัวนะคะได้ยินมาคือตกใจมากๆนะคะ คือความคิดเจ้าของนี่ข้อยสิมีชีวิตรอดบ่ ข้อยสิรักษาได้บ่อิหยังจั่งซี้แหมคือวิตกกังวลมาก พอคุณหมอมาแจ้งผลโทรมาแจ้งผลเนาะ ก็ตกใจมาก ก็คิดฮอดหน้าพ่อหน้าแม่พู้นแหล้วบัดคนที่เจ้าของรักบัด อันคิดฮอดหน้าแฟนไปแล้วคิดฮอดคนนั้น อัน คิดฮอดยายอยู่บ้านคิดฮอดเบิดทุกคนพี่น้อง ว่าสิรักษาเซาบ่หายบ่อิหยังจั่งซี้แหม ก็พยายามถามคุณหมอเพิ่นก็ว่ามันเป็นนิดนึงเดี๋ยวจะให้ทำกิจกรรมเพิ่มคือคุณหมอที่เนี่ยรักษาดีมากพูดเพราะมากนะแล้วก็ถามอะไรก็ตอบอะไรได้หมดทุกอย่างนะคะคือดีมาก อ่าจากโรงพยาบาลรวมแพทย์ยโสธรนะคะเพิ่นดูแลดีอีหลีเนาะเวลาคุยกับคุณหมอก็จะคุยผ่านไลน์นะคะ มีหยังก็ถามมีหยังอยากได้อะไรก็บอกฝากของอะไรได้ถามคุณหมอได้หมดนะคะคุณหมอชี้แนะนำคุณหมอก็ให้ปั่นจักรยานอากาศนะคะ อ่าสองนาทีนะคะพี่น้องร่องเบิ่งแล้วก็วัดออกซิเจนในร่างกายว่ามันเท่าไหร่ แต่ว่านุชปั่นน่ะเทื่อเทื่อแรกที่คุณหมอให้ปั่นคือเมื่อวานดึกๆเนาะพี่เนาะ
อืมฟัน
เพราะว่าคุณหมอแจ้งผลน่ะมันดึก บัดก็เลยปั่น อัน <laughs> ก็ก็แบบว่าปั่นแล้วแล้ว คือคล้ายๆว่าเบิ่งผิดหรือเบิ่งถูกบ่ฮู้เนาะพี่เนาะเหมือนเหมือน
นุชสี่เบิ้งผิดพี่น้อง
เหมือนออกซิมันต่ำบัดนี้คุณหมอก็เลยบอกว่า เดี๋ยวคุณหมอจะไปเข้ายาให้นะคะเอ้ยซั่น
เขาไปเติมน้ำยามายังดี
บัดนี้อ่าเพิ่นก็ย่างเข้ามาเดี๋ยวคนไข้รออยู่ที่ห้องนะคะเดี๋ยวคุณหมอไปหาว่าซั่นก็ย่างเข้ามามาย้ายเตียงหันหัวใส่ออกซิเจนนำผนังแม่พี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดรูไว้นะ
ย้ายเตียงเลย
เพิ่นเอาน้ำยามาแล้วเพิ่นเสียบปึ๊บอ่าคนไข้นอนคว่ำลงนะนวดสิเพิ่นแบบเพิ่นก็รู้จักนะพี่น้อง เพิ่นก็มาเสียบนิ้ววัดอีกรอบเอ้าตัวคุณหมอได้นี่ว่าซั่น มันได้เก้าสิบ เก้าสิบเก้าบ่ประมาณเก้าสิบแปดคือมันปกติอยู่ประมาณนี้
เก้าสิบหก
มัน ที่ทายลงอ่ะคือคุณหมอว่ามันปกติอยู่ว่าซั่น ตัวหมอได้อยู่ว่าซั่น <laughs> ก็พากันหัวบัดนี้ ก็เลยแล้วไปคุณหมอก็เลยว่าเออถ้างั้นก็เอาเสียบไว้นี่ล่ะว่าซั่น
อืม
บ่บ่ต้องใส่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังซ้ำพี่น้องก็ย้ายหัวเตียงขึ้นแล้วก็ปั่นจักรยานอากาศนั่นล่ะ
เพิ่นว่านุชสี่เพิ่นว่า
คุณหมอว่าคุณคุณหมอใจดีก็คือเป็นกันเองแบบเพิ่นรู้จักทีมงานเฮาจังซี่แหมพี่น้องเพิ่นรู้จักชื่อเล่นเบิดทุกคนเด้
เพิ่นก็บ่ขี้คร้านเว้าเฮาเด้พี่น้อง
รู้จัก แม่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้ขี้คร้านเพิ่นบ่ได้อันนี้คือคุณหมออารมณ์ดีมากๆนะคุยกับคนไข้มีมีอิหยังก็ถามเพิ่นล่ะพี่น้องก็ถามว่านุชก็ถามว่าคุณหมอคนที่เชื้อลงปอดของนุชนี่หลายบ่อิหยังจังซี่เนาะพี่เอนุชถามแล้วเนาะว่าเนาะระหว่างไหนระหว่างไหนก็ที่พี่เอว่านะ ก็เยอะแยะบ่คือหยังก็หลายอิหยังก็แล้วว่า
หลายมีมาเรื่อยล่ะ
ก็มีมีทุกรูปแบบเลยพี่น้อง
บ้านก็มีคนไข้ขึ้นไข้หยังหลาย
แม่น ก็นี่แหละก็กับพี่เอกก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็เจ้าของก็วิตกก็พยายามถามคุณหมอว่าหนูต้องเฮ็ดตัวจั่งใดแหน่อิหยังจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นก็บอกว่าก็ให้เคลื่อนร่างกายบ่อยๆก็บัดนี้มื้อเพิ่นก็ส่งวิธีแบบว่าบริหารปอดอ่า ก็มีนั่งนั่งเหยียดขาตรงแล้วก็
ถาม
ตะแคงซ้ายตะแคงขวาแล้วก็นอนคว่ำลงอ่า เอาท่าละสามสิบถึงยี่สิบนาทีแบบนี้แหมพี่น้อง
ออกกำลังกายท่าไหม
แต่แต่ละท่าเนี่ยพี่น้อง ก็สามสิบถึงสองชั่วโมงจังซี้แหม ประมาณนี้นะคะ
สิออกกำลังกายท่าไหมซีแล้ว
ก็ทำเรื่อยๆ <laughs> ฮึบฮึบฮึบ
เออนี่ล่ะบริหารปอดนี่
บริหารปอดนะคะพี่น้อง
นี่หลีเราเล่นนะนี่ว่า
แต่ว่าบัดเทื่อแรกนี่ยังยังเฮ็ดตอนแรกที่คุณหมอให้เฮ็ดน่ะก็ยังเมื่อยอยู่เด้เมื่อยแต่ว่ารอบที่มื้อเช้านี้นุชเฮ็ดลองลองเบิ่งเนาะคือกินยาแล้วกินข้าวแล้วก็ประมาณช่วงเก้าโมงนุชปั่นจักรยานอากาศเบิ่งก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะคะก็ได้อยู่บัดนี้พออาบพอปั่นแล้วก็บ่ได้ส่งผลหยังหมอเด้ก็นึกว่าหมอบ่ได้ถามเอาก็ไปอาบน้ำพี่น้องก็ไปอาบน้ำกลับมาคุณหมอขอปั่นขอผลปั่นจักรยานอากาศด้วยค่ะว่าซั่นได้ปั่นอีกรอบสองพี่น้องก็เลยว่าคุณหมอเดี๋ยวหนูปั่นให้อีกรอบสองก็เลยว่าจังซี่คือระยะห่างในการปั่นน่ะ บ่เกินยี่สิบนาทีพี่น้องที่ห่างปวดขามันคือคือน้ำหนักเจ้าของมันหลายไงก็ปวดขา ก็ปวดขา แต่ว่าผลเอาไปก็ได้เก้าสิบได้เก้าสิบห้าไหมได้เก้าสิบห้า คุณหมอว่าอุ้ยคุณทำไมคุณหมออยากได้เยอะกว่านี้เพิ่นว่าสั่นเพิ่นตอบได้มากคุณหมอหนูปั่นสองรอบก็เลยบางสีรอบแรกเด็กประมาณเก้าสิบแปดก็เลยบอกเพิ่น ตอนไม่อ่ามันห่างกันยี่สิบนาทีในการปั่นหนูปั่นสองอ๋อถ้างั้นโอเคค่ะว่าสั่นเพิ่นว่าจั่งซี้ อัน บันก็บ่มีหยังหนูจะ ก็นอกจากวิตกกังวลนะเห็นเห็นเห็นเฮียตูกเพิ่นลงเฟซว่าอันคุณหมอบ่ให้กินตำบักหุ่ง ก็เลยคิดว่าเจ้าของสิกินหยังได้แหน่อาหารก็เลยทักไลน์หาคุณหมอคุณหมอคะอาหาร อ่า เรื่องอาหารกินได้หมดทุกอย่างไหมคะหรือว่าต้องงดอะไรไหมอย่างเงี้ยสิแม่ คุณหมอก็บอกว่า อ่าช่วงนี้งดคาเฟอีนไปออกไปก่อนนะคะเพราะไหนงดคาเฟอีนทุกชนิดแหละพี่น้อง ก็คืองดไปก่อนนะคะแต่ว่าถ้างดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไปสั่นคุณหมอว่าสิแต่ว่าทางเรามันก็บ่ได้กินอย่างเนาะพี่น้องกาแฟก็บ่ได้กินเนาะพี่เอเนาะก็ก็ไม่มีอะไรก็มีแค่
แม่น คือตอนนั้นขิงกับอันโอวัลติน
น้ำขิงน้ำเปล่าน้ำวีซีอะไรประมาณเนี้ย
โอวัลติน
กินแต่ซ้ำเนี่ยพี่น้องโอวัลตินหนูก็บ่ได้กินแจ๊กเจียงแต่มากเพราะว่านุ่นหูเลยนุ่นเป็นคนที่กินโอวัลตินแล้วมันจะเหนียวคอไหมเป็นคนมีเสมหะอยู่แล้วเป็นคนเป็นคนที่บอกแม่นบ่ป่วยโควิดจะมีเสมหะอยู่แล้วเวลาตื่นขึ้นหรือว่าอหย่างสิแม่
มีนมเลย เออมี
เป็นเหนียวคอก็เลยเป็นคนที่บ่มักกินโอวัลตินกินอะไรเหนียวๆอ่ะไม่ชอบ แม่นกินโอวัลตินไมโลจังซี่นุ่นนุ่นนุ่นคันกินซ่องห่อนมันจะเหนียวคอ นะคะนุชก็เลยบ่ค่อยกินแต่ว่ากินน้ำขิงอ่ะโอเคน้ำอ่าวิซีอะไรน้ำเปล่าโอเคปั่นเพิ่นก็เลยบอกว่าอ่าดื่มน้ำให้ให้หกแก้วถึงแปดแก้วนะคะเพิ่นก็บอกทุกคนแหละพี่น้อง ให้ดื่มน้ำเยอะๆได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีประมาณนี้แหม นูกินไปแล้วทราบว่านี่กินประมาณสอง สองขวดแล้วแล้วก็กินน้ำขิงไปแล้วสองแก้วนะคะพี่น้องก็กินไปแล้วสองแก้ว น้ำขิงอ่ะ แล้วก็นอนทาแต่ละทาที่เท่าที่คุณหมอบอกเลยพี่น้องแล้วก็มื้อแลงจักช่วงบ่ายๆสี่โมงแลงบ่ซั่นก็ อ่าปั่นจักรยานอากาศอีกรอบนึงคุณหมอน่าจะเก็บอีกรอบนึงตอนเย็นนะคะก็น่าจะช่วงสี่โมงเย็นน่าจะปั่นจักรยานอากาศนะคะ แล้วก็บ่ต้องถามว่านุ่นนอนบ่นุ่นบ่นอนเลยพี่น้องคือ ข้อก็ตัวเล็กแน่แล้วคุยกับแฟนคลับแน่แล้วก็เล่นโทรศัพท์เล่นเฟซแน่ ก็ย่างไปเข้าน้ำคือเฮากินน้ำหลายบัดก็ไปเหี่ยวดูจังซี่แม่พี่น้องคุณหมอก็จะเก็บว่าอ่าตั้งแต่ช่วงเช้าถึงช่วงเย็นก็จะเก็บอ่าว่าฉี่กี่รอบอ่าอุจจาระกี่รอบอย่างประมาณนี้นะคะพี่น้องแล้วก็พี่เอแล้วก็น้ำตาลบ่ต้องถามถึงพี่น้องนอนค่ะนอน ตื่นเนี่ยนู่นสิเป็นคนปลุกงูนี่ปลุกงูมากินยานะคะอันน้ำตาลลุกไปอาบน้ำนะคะก็สิบอกจะสิแม่พี่น้องตอนแรกน่ะ คือเป็นคนมักอาบน้ำเนาะที่จังไหนก็สร้างคืออาบน้ำแต่ว่าคิดว่าเจ้าของอาการบ่ดีปานใดก็เลยอาการแบบคือว่ามันมันมันมีเชื้ออยู่ปอดคือมันเกี่ยวกับการอาบน้ำเนาะหนูก็เลยตัดสินใจบ่อาบน้ำยามคืนเลย กลางคืนนี่บ่อาบน้ำมาอาบน้ำยามเช้าเอา อาบวันละรอบอย่างนี้แม่พี่น้องอย่ารังเกียจเขาเด้ <laughs> โอเคนะคะพี่น้องพี่เอก็จะจัดปาร์ตี้วันเกิดสามคนนะคะ
อืมยำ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 
คือแล้วก็มีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะเพิ่นส่งขอของมาให้เยอะแยะเลยพี่น้องเป็นขนมเป็นน้ำวิซี่เป็นวิตามินอะไรประมาณนี้ก็พี่เอก็จัดแบ่งให้คุณหมอแล้วเรียบร้อยอุ้ยคือตาหักแต่แต่แต่ว่าห้องเฮานี่มีห้องเฮาสั่งของดูกระมูอีหลี
แบ่ง เข้าสั่งมาอยู่แล้วพี่น้องบัดนี้ เอฟ ซี เพิ่นใจดีซื้อมาอีก
ก็ซื้อมาอีกก็เลยเป็นหลายเออก็เลยให้คุณหมอกินขึ้นมา
ก็เลยแบ่งแบ่งหมอกินค่ะเพราะคุณหมอเราต้องใส่บำรุงร่างกายคือกันนะครับวีซี่เพิ่นบ่ได้พักเลย
เมียนเพราะว่าเพิ่น เพราะว่าเพิ่นจะเฝ้าเฮาตลอดเกือบยี่สิบสี่เนาะแล้วก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ด้วยอะไรอย่างนี้มีแม่
เพิ่นเฝ้าตลอด เปลี่ยนซอยกันกับคนไข้พี่น้องซอยกัน
เมียน คุณหมอไม่ได้รังเกียจเราเลยนิดสักนิดนะคะคือเพิ่นเต็มที่ในการรักษานะคะอันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็คุณหมอที่รักษาเราด้วยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องส่วนอาการของบอสอ่าซิมีไข่แต่ว่าคุณหมอฉีดยาไปแล้วนะคะ
อ่า เวอร์หลาย
แล้วก็น้ำตาลก็มียังกับพี่เอ
เรื่องหลัง
อัน เลือดเลือด
ริ่มเลือดสุดนั่งมานั่งเป็นประจำบ่สั่นบ่เกี่ยวกับโรค
ไอ แม่นบออ่ามีเลือดเลือดจมูกออกนิดนึงก็เลยนอนหงายกันแหละแล้วก็เศร้าแล้ว
เป็นเหมือนกำเดาไหลสิ
แมนนั่งว่านั่งนั่งเป็นประจำก็เลยว่าเออโอเคถ้างั้นก็ไม่เป็นไรก็แจ้งคุณหมอไปอยู่แต่ว่า น้องเป็นข้าวเดียวกับเศร้าแม่ก็ไปกินข้าวแล้วแล้วก็พี่เอก็ไม่มีอาการอะไรพี่เอก็ปกตินะ
มันมีขาเศร้าแล้วค่ะพ่อบอกตลอดเวลาค่ะพี่น้อง
<laughs> พอออกพนะ <coughs> โอเคนะคะอันนี้ก็เป็นคลิปแรกของวันนี้นะคะแต่ว่าคลิปสองต้องมาแท้ตอนปาร์ตี้วันเกิดนะคะ
อ่า ฝากด้วยค่ะ
ปาร์ตี้วันเกิดนะคะพี่น้องโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวนุชลงคลิปให้เบิ่งใหม่อีกช่วงเย็นๆนะคะโอเคขอบคุณและสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า